สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับผมโทนี่ภัสกรผลีพงศ์นะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันเช่นเคยนะ ก็หลังจากที่เราได้เรียนรู้หลายอย่างแล้วนะครับ อย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อสงสัยที่หลายคนถามอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นก็คือเรื่องของ โดเมนเนมนะครับโดเมนเนมหรือชื่อโดเมนของเว็บไซต์นะครับ หลายคนบอกว่าเราไม่อยากได้แบบยาวๆ หรือว่ายังไม่อยากได้แบบ richtimeteam ref อะไรเงี้ยบางทีจำยากเกินไปบางทีเราไปพิมพ์นามบัตรไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำอย่างนี้ครับ ใครที่ อยากจะได้สั้นๆหน่อยนะครับ แล้วเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองหน่อยนะครับ ผมแนะนำว่า จะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับไปจดโดเมนเนมใหม่นะครับ ซึ่ง โดเมนเนมใหม่เนี่ยนะครับผมบอกตรงๆว่าต้องมีการเสียเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ถ้าถูกๆหน่อยก็ สองร้อยแปดสิบ กว่าบาทนะครับ กลางๆ สามร้อย กว่าบาทนะครับจนไปถึง สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาททีเดียวนะครับ อันนี้หมายถึงว่า ดอท คอม นะฮะนะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำจากผมนะครับ และเดี๋ยวผมจะมีการแนะนำนิดนึงนะครับเกี่ยวกับโดเมนเนี่ย ที่เรามาดูกันครับว่าทำไมผมถึงให้ความสำคัญกับชื่อโดเมนนักนะครับ สำหรับ โดเมนเนมนะครับเป็น ที่อยู่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ปรากฏอยู่ใน ระบบออนไลน์นะครับ ซึ่งประโยชน์ของโดเมนเนมเนี่ยจะช่วยในการ ให้ ลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของเรานะครับ เข้ามาสู่ร้านค้าออนไลน์ของเราได้นะครับ ในส่วนนี้ ซึ่ง ในส่วนของ โดเมนเนมเนี่ยนะครับ มีหลากหลายนะครับ อาจจะเห็น ดอท คอม ดอท เน็ต ดอท ออร์ก ดอท โค ดอท ที เอช อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ผมจะ แนะนำสามตัวหลักๆนะครับ ที่พบบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือ ดอท คอม เนี่ยเนี่ยใช้ในห้างร้านทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็นเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับ ซึ่ง ประเด็นการจดโดเมนเนมเนี่ยนะครับ ผมจะเน้นตรงนี้มากกว่าที่ใช้ ดอท คอม นะครับ ใช้ ดอท คอม นะ ส่วน ดอท เน็ต นั่นนะครับ ใช้เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับระบบเน็ตเวิร์กนะครับ ของคอมพิวเตอร์นะครับ รวมไปถึงเว็บไซต์บริการอินเทอร์เน็ตด้วย แต่บางครั้งก็นำไปใช้ด้านอื่นด้วย แล้วก็ถ้าเป็น ดอท ออร์ก เนี่ย เราอาจจะเคยเห็นบ่อยนะครับ อันนี้จะใช้ในเว็บไซต์ส่วนของราชการนะครับ บางครั้งก็อาจจะนำไปจดทะเบียนกับเว็บไซต์ประเภทอื่นๆอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ ที่เราพบเห็นกันบ่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าหลักการที่สำคัญในการตั้งชื่อโดเมนคืออะไร ก็คือหนึ่งนะครับ ความยาวชื่อโดเมน ตั้งได้ไม่เกิน หกสิบสาม ตัวอักษรนะครับ ไม่ยาวเกินไป ไม่สั้นจนเกินไปนะครับ สอง สามารถใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลข หรือว่าเครื่องหมาย ขีดได้นะครับ สาม ตัวอักษรภาษาอังกฤษใช้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้นะครับ สี่ ห้ามใช้เครื่องหมายขีดนำหน้าชื่อโดเมนนะครับ แล้วก็ ห้า ห้ามเว้นวรรคในชื่อโดเมนของเรานะครับ และ ในส่วนของท่านที่จะจดโดเมนนะครับข้อควรคำนึงเพิ่มเติมที่ผมจะเพิ่มเติมให้หลายคนอาจจะมีเทคนิครู้เรื่องของเทคนิคการใช้ เอส อี โอ ครับ Search Engine Optimization นะครับซึ่ง มีความเกี่ยวข้องกับหลายๆอย่างในส่วนของเว็บไซต์นะครับหนึ่งในนั้นที่จะทำให้ เอส อี โอ เนี่ยมีประสิทธิภาพนั่นก็คือเรื่องของการใช้ชื่อโดเมนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยยกตัวอย่างเช่นเราจะ จดโดเมนนะครับเกี่ยวข้องกับบริษัทรมิตานะครับเราก็จะมีคำคำว่ารมิตานี่อยู่ในโดเมนด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องไปตรวจเช็คว่ามีการใช้ซ้ำได้หรือไม่นะครับเพราะว่าชื่อโดเมนนี้จะใช้ซ้ำกันไม่ได้นะครับในส่วนนี้หรือว่าเราอยากจะโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องของ สมุนไพรนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันต้องมีคำว่า herb นะครับด้วยนะครับหรือว่าเครื่องสำอางก็ต้องมีคำว่า cosmetic ด้วยอันนี้เป็นเป็นหลักการคร่าวๆนะครับที่จะแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ เอาละครับสำหรับการจดโดเมนเนมเนี่ยนะครับ เรา พอเรารู้หลักการแล้วนะครับ ต่อมาครับเราจะต้องไปหาผู้บริการที่จะ สามารถให้บริการในการจดโดเมนให้กับเราได้นะครับ ที่ง่ายที่สุดเราก็ต้องวิ่งเข้าไปหาคนพี่คนนี้เลยนะครับคือพี่กูครับนะฮะ นะครับแล้วก็ search คำว่าจดโดเมนนะครับง่ายๆเลยนะ จะมีผู้ให้บริการเยอะมากก็ลองเลือกดูนะครับตั้งแต่ราคาถูกๆหน่อยไปจนถึงราคาแพงๆนะครับอย่างราคาถูกๆเนี่ยบางทีผมเข้าไปดูแล้วก็ จะพบว่าอาจจะต้องจดเป็นหลายปีนะครับอาจจะเป็นสิบ สิบปีนะครับราคาถึงจะได้ขนาดนี้นะครับเราก็จะมีกำหนดให้อยู่ยังไงก็ลองไปศึกษารายละเอียดกันดูนะครับ นะฮะมีหลากหลายราคานะครับ แต่ผมจะแนะนำ ผู้ให้บริการหนึ่งหนึ่งหนึ่งท่านนะฮะหนึ่งบริษัทที่ผมใช้บริการอยู่แล้วค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ราคาก็กลางๆนะประมาณสามร้อยห้าสิบบาทต่อปีเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือ เนี่ยครับคนนี้ฮะ dragon high speed dot com นะครับ เราก็เข้าไปในเว็บไซต์ของเขาคือ support dot dragon high speed dot com นะครับในส่วนนี้ เข้ามาในเว็บไซต์ของเขาแล้วก็เข้าไปในส่วนของจดโดเมนราคาพิเศษตรงนี้ฮะนะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาดูนะฮะนี่คือ โดเมนที่เขาให้บริการอยู่นะครับ .com ก็สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ .net ก็สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ .org สามร้อยห้าสิบ บาทนะฮะอันนี้เท่ากันหมดเลยนะครับ เขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับวันนี้ก็ดีมากๆเลยสำหรับผู้ลูกค้าที่ใช้บริการ hosting อ่า hosting ก็คือพื้นที่เว็บไซต์นะครับก็ได้รับส่วนลดพิเศษอีกสองร้อยแปดสิบเก้าบาท นะครับโอ้ดีดีดีทีเดียวนะครับ ทีนี้หลักขั้นตอนต่อไปนะครับคือเราต้องมาตรวจเช็คนะครับว่า สมมุติว่าเราใช้หลักการที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้นะครับว่าการ จะตั้งชื่อโดเมนเนี่ยจะต้องยังไงบ้างเมื่อกี้จำได้ไหมครับลองทบทวนกันดูนะฮะจากนั้นสมมุติว่าเราตั้งได้แล้วนะครับเราก็ลองมาเช็คดูนะครับว่าโดเมนของเราเนี่ยซ้ำกับคนอื่นเขาหรือเปล่านะครับถ้าซ้ำเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นรมิตา เน็ตเวิร์ก สมมตินะครับสมมตินะครับ อาร์ เค นะครับก็ลองเช็คดูนะครับ อ่าถ้าอย่างนี้แสดงว่า ใช้มีคนใช้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูใหม่รมิตาสมาย อ่าสมมติสมมตินะครับ รมิตาสมาย ดอท คอม นะครับ เช็คโดเมนอีกครั้งหนึ่ง อ่าใช้ได้นะครับถ้าใช้ได้ก็ คลิกไปที่ต้องการการ จดโดเมนอย่างเดียวนะครับไม่ใช่อันข้างบนฮะอันข้างล่างฮะ ก็ต้องมีถ้ามีการสมัครสมาชิกกับเขาหน่อยนะครับเพื่อที่จะระบุเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะครับเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการชำระค่าบริการนะครับโดยการที่ ติดต่อการประสานกันทางอินเทอร์เน็ตนะครับมีการโอนเงิน ไป ให้เป็นค่าบริการให้เขาด้วยนะครับอันนี้ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ
You have mail, sir.
ในส่วนนี้อันนี้ก็เป็นการจดโดเมนแบบโดเมนเนมแบบของตัวเองแบบง่ายๆนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะได้โดเมนเนมแบบสั้นๆนะครับสั้นๆแต่ว่า เอาไปใช้ในพิมพ์ในนามบัตรนะครับหรือว่านำไปโปรโมทเนี่ยได้ง่ายขึ้นการจดจำก็ง่ายขึ้นนะครับคนเห็นคนอื่นเห็นผู้มุ่งหวังเห็นก็โอ้โหจำง่ายนะครับนี่ก็เป็นข้อข้อดีนะครับของการมีโดเมนเนมเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าสนใจเพิ่มเติมครับเช่นเคยครับ โทรมาหาผมได้โทนี่ผุยครับ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด สอง หก เก้า แปด แปด วันนี้มีสิ่งดีมามอบให้ท่าน เท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ